กี่ทีเนาะ
เดี๋ยวเจ้าว่าข่อยกี่ที เบิ่งหนัง เทียบแปดบาทตั้งแต่แนวอยู่เลยตรงกระเสาวะเนี่ย ชิดเอาน้ำไปกะไปไหนกันมากันอ๋อเอาไปให้คนทำงานครับเพราะว่าชิดคือชิดออกเงินซื้อน้ำแล้วชิดแกไม่ทำงานครับชิดจะนั่งว่าแวะๆอยู่ครับผมอยากได้มาสั่น
ลุงพาพี่อ๋อไปไหน
อ้าว
เอา
ไปไหนครับ
ไปไหนกับตัน
ลุงได้ครบแสนบาทไหมชิดได้ครับได้ครับไปไปตัดหญ้าได้แล้วชิด ตาจะหลับแล้วแม็กโจ้สั่น ชิดตาแปรครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่สอกข้อในเด้อครับเด้อ
เตรียมเสบียง
นะครับไปหอดแสนน้ำขจเจ้าเนี้ยบ่หอดแสนน้ำขจเจ้าจักเทือ
นี่นะครับ นี่นะฮะพี่ชิดนะฮะระดมสภากำลังนะครับ
มามาเดี๋ยว
ด้วยน้ำดื่มนะฮะ นี่นะครับ เตรียม
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับชิดชอบหัวเราะ ชอบจังเลยเสียงหัวเราะชิดไปชิด
นี่น้ำนะครับ แพ็คน้ำนะครับ มีน้ำ อ่าดื่มนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์มีน้ำส้มน้ำโค้กนะครับ
เริ่มเหมือนแล้วว่าสัตว์
แล้วก็มีขนมด้วยนะครับ ขนมสองกระปุกนะครับ
ดีใจครับ
น้ำแดงด้วยนะครับ
ที่ที่ลุงได้แสนแล้ว
ก็เป็น เสบียงนะครับพี่ชิดนะครับ
วันนี้แอดชิดไปไหนหรอ
อยากได้อีกเด้เงินแสนนี่พี่น้องเลย
อืม
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับวันนี้แอดชิดไปไหน ครับผมบ๊ายบายนะครับผมดูชิดสบายใจจ้าบายบายบายชิดแปดบาทสั่งกาแฟยังไม่หมดแล้วแก้ว
ก็อยากได้เหมือนกัน
นี่นะฮะ
หนึ่งชิดเอ้ยมันนอนตื่นสวยมันหัวตะซางในบุ๊ก
ก็บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ พี่บ่าวหอมสวัสดีครับ
มาผังเป็นนัชชาแสดงว่าโสด
พี่ที่พี่ต่อสวัสดีครับนะฮะ นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศบริเวณด้านหน้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่สวัสดีครับ
พร้อมสำหรับโควิดนะคะสวัสดีครับ
ยายฮันนี่นะครับยายลาสวัสดีนะครับ
เตรียมความพร้อมสำหรับโควิดนะคะเพราะว่าเกิดว่ามีลูกมีหลานมีชาวบ้านหรือว่า
นี่ร้าน ขออภัยนะ กินน้ำแล้วเอื้อมขึ้นมา ที่บริเวณ ร้านต้นฮักกกอกนะครับ เอ๊ะสายสายไฟทำไมยังอยู่ที่เดิม ช่างเดี่ยวไม่ได้มาแน่เลยนะฮะ ถ้ามาต้องเสร็จแล้วนะฮะ ยังยังเก็บรายละเอียดยังไม่เสร็จนะฮะ อ่าพี่แดงสวัสดีครับ อ๋อ พี่แดงมีวิวัฒนาการนะ ตอนนี้เริ่มมีสองกล้องนะฮะ <laughs> แต่ก่อนจะถือแค่มืออ่ากล้องเดียวนะครับ ตอนนี้เริ่มมีสองกล้องแล้วนะครับ บรรยากาศที่บริเวณ หน้าร้าน นะครับ ต้นฮักนะครับ เดี๋ยวเรานั่งเล่นอยู่นี่สักพักหนึ่งนะครับ ครับผมก็เพิ่งมานี่แหละครับ เอฟ ซี ผมก็งงอยู่ว่าลุงไปไหนมาอ่ะเนี่ยอ่าฮะ
คือผู้ใดนี่คะ พ่อตานีหรือแม่ตานีเนาะ
อ้าวสวัสดีครับ
โอ้ เนาะ
อ๋อ
อ้าว เอฟ ซี ที่รักจ๋ามาดู
วันนี้มาทีมเขียวนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะฮะ
อยู่กับฮันนี่ซีกกอกนะคะ
อันนี้สีเขียวชมพู
อันนี้คือ
อันนี้ชมพูนะฮะ
พ่อตานี
<laughs> อ่า
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
อ้าวมีผู้โดยสารมาด้วยไปไหนกันมา
เออ พี่ล้อม สิพากันไป ที่โรงเรียน
อ๋อ สวัสดีครับ อ่ะตอนนี้นะฮะลุงมาแล้วเด้อนะครับ จักลุงไปใส่มาเด้อนะครับ อดิศรกับพึ่งฮู้เด้อนะ <laughs> ลุงไปไหนมาครับ เข้าร่มก่อน ลุงไปไหนมาครับ แล้วลุงอ๋อด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่นะฮะ
อ่า โทษทีครับไปกับลุงมาเด้อลืม เอฟ ซี เลย ทิ้ง เอฟ ซี เลย
ฮะ เหรอลุงลุงอ๋อก็ทิ้ง เอฟ ซี นะครับ
โอ้ทิ้งเอฟ ซี ไปขอโทษเลยครับเด้อ
<laughs> ผมผม
น้ำมันก็ลุงที่นี่ครับ
ผมผมก็งงนะครับว่าเอ้าลุงไปตอนไหนแล้วพี่อ๋อมากับลุงนะครับเพิ่งมานะครับงงๆอยู่นะฮะ
ซื้อน้ำมัน
ไปซื้อน้ำมันอ๋อ นี่นะครับบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตลงก่อนครับ
ลุงพลกับพี่อ๋อไปซื้อน้ำมันนะครับนะ
ตรงนี้นะครับเดี๋ยวต่อกันที่
ตอนนี้ลุงก็รถมาจอดอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ
โรงเรียน เลยนะครับ โรงเรียนนะกกอกเนาะ
อ่าตอนนี้วันนี้มีการเปลี่ยนแผนนะครับเมื่อวานนี้ทางอ่าตอนแรกนะครับ ก่อนที่อดิศรจะกลับนี้ก็คือทางรีอาจะมาจัดกิจกรรมตอนเช้านะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายลุงถึงจะว่างไปทำภารกิจนะครับไปทำ อะไรนะศูนย์พักพิงนะครับเนาะอยู่ที่ โรงเรียนอะไรนะสยามกลการห้านะครับ หรือโรงเรียนบ้านกกตูมนะครับเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ปล่อยอ่าบ้านโรงเรียนบ้านกกอกขออภัยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ปล่อยทิ้งร้าง เพราะว่า มีการโอนย้ายนักเรียนไปเรียนที่กกตูมกันหมดนะโรงเรียนอ่าก็เป็นพื้นที่ร้างนะครับ ก็ตอนนี้เขาจะทำเป็นศูนย์พักพิงเนาะ วันนี้เดี๋ยวอัปเดตกันนะครับ ช่วงบ่ายลุงจะได้เงินแสนหรือเปล่านะครับ อยู่ในมือ เอฟ ซี แล้วนะครับ ถ้า เอฟ ซี อยากให้ลุงได้เงินแสนก็อย่าลืมซื้อนะครับ โปรห้านะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด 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 นะครับ ผลิตภัณฑ์ รีอา นะครับ ก็ลุงก็จะได้รับเงินแสนนะฮะ ลุ้นเงินแสนไปด้วยกันนะครับ กับแสนของ รีอา แสนก้อนแรกของ รีอา นะครับ ลุงจะได้หรือเปล่านะฮะ นี่ลุงเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะฮะ นี่นะฮะ เหมือนแถวๆนี้เราจะขับรถเร็วนะครับ นี่ลุงเดินข้ามมาแล้วนะครับ ลุงสวัสดีครับ นี่นะฮะ น้ำอยู่รถอ่าพี่ชิดนะครับพี่ชิดเตรียมไว้แล้วนะครับ น้ำ
มีผ้าแล้วก็บักยก มีผ้าบักยกแล้วก็
โจ๊กข้าวหมูนี่
ผ้าบักยกเครื่องตัดหญ้า
มีแต่เสียง
รอดูนะครับ มี ไปเลยป่ะครับลุง
ไปเลยเลยครับ มีมอเตอร์ไซค์
อ่า อ่า เอฟ ซี ท่านไหนพร้อมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ขึ้นกระบะเกาะล้อนะครับ ปีนหลังคานะครับ เตรียมพร้อมนะฮะ ไปช่วยกันนะฮะ อ่า วัน อ่า
เดี๋ยวกำลังหารถไฟอยู่ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ชิดด้วยนะครับ สนับสนุนน้ำดื่มนะฮะ
พี่อ้อมบายมั่งมีด้วยนะคะสนับสนุนน้ำห้าร้อยบาท
อ๋อพี่อ้อมด้วย
แล้วก็ลูกชิ้นยายละ
เหรอ มีลูกชิ้นด้วยเหรอ
มีลูกชิ้นด้วยค่ะพี่อ้อม
โอ้ ดีจังสวัสดีครับบ่าวนกนะครับ อ่าขอบ
พี่อ้อมสั่งจ่ายแล้วค่ะ ลูกชิ้นห้าร้อยแล้วก็น้ำ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
พันห้าร้อยบาท ขอบคุณพี่อ้อมด้วยนะคะ ที่
อืม
สนับสนุนเนาะ
อืม นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะตามขบวนไปนะฮะพี่ชิดดูเหมือนตาแกแบบแดงๆนะ
หาอุปกรณ์ก่อนมีจอบมีเสียมไหม
เหมือนแกนอนไม่พอนะฮะ
มีจอบมีเสียม
ไม่ไม่เหมือนเมาค้าง
ที่บ้านอาทิตย์อ่ะ
อ๋อเหรอเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เมาน้ำลาย
เดี๋ยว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 แก้ข่าวด่วน
ไม่ได้กินอย่างนะ
แก้ข่าวด่วน
เมาน้ำลาย
ไอ้ตาแดงๆนี่เกิดจากอะไรครับ ตาแดงๆ
นอนบ่อิ่ม
สิไว้ใจได้กา
เป็นตาซีตูนเนาะ
เป็นตาเมดอลีนะครับ เราเราคือ
ลูกสาว ลูกสาวโทรมาเมื่อเกินหาทุ่มครึ่ง
อ๋อ
เอาคือนอนเดือกแท้
จ้างว่ะ
เออ
น้องต้นอ้อนะนะนอน
คิดฮอด
เออ
เดือกปันน่ะ
คิดฮอดพ่อเหรอฮะ
หาทุ่มครึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
หาถุงกึ่งแหม่
ห้าทุ่มยังโทรเขาเขาหู้ว่าพ่อบ่ว่าง
ถุงน้อยนอนได้สองตื่นแล้วหาถุงกึ่ง
ก็เลยโทรมาดึกๆอืม
เอาเอาบ่เสือ
<laughs>
ห้าทุ่มสี่สิบพ่อจ๋า
พ่อจ๋าเพิ่นว่า
พ่อจ๋า
เนี่ยโทรมาเที่ยงคืนสองนาที
<laughs>
ลูกข่อย
สงสัยเบื้องไลฟ์สดเจ้าบ่พี่ชิด
เบิ่งมันเพิ่นโทรมาเนาะโทรมาก่อน
เออ
จ้า
เออแล้วก็บ่ได้รับแต่บ่ได้รับพ่อจ๋าว่าเนี่ยเที่ยงคืน
อืม อ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ
รอดอีหลีว่าตัวน้อยๆ